สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม การจับผึ้งโพรงไปเลี้ยงนะครับ มีวิธีการกระบวนการจับยังไงผึ้งโพรงรังนี้อาศัยอยู่แบบไหนไปชมกันครับ เนี่ยนะครับผึ้งโพรงที่เราจะมาทำการจับเพื่อไปเลี้ยงนะครับ วันนี้ก็เนี่ยนะครับบินเข้าออก นะครับ เป็นรูเล็กๆนะครับ อาศัยอยู่ใต้พื้นบ้านนะครับ ซึ่งเป็นพื้นซีเมนต์นะครับ เราก็ทำการขุดข้างล่างนะครับ ขุดใต้รูเนี่ย ดูซิว่าโพรงใหญ่ขนาดไหนรังผึ้ง ข้างในมีมากน้อยเพียงใดนะครับ เราก็ทำการขุดนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ขุดเป็นโพรงแล้วนะครับ หลังจากที่ขุดเป็นโพรงแล้วก็ เราจะก้มไปดูนะครับว่า รังใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอ้โห นี่เลยครับรังผึ้งโพรงนะครับ อาศัยอยู่ใต้พื้นซีเมนต์นะครับ ใต้พื้นบ้านนะครับ มีประมาณ 5-6 แผงนะครับรังผึ้งเนี่ยมีประมาณ 5-6 แผงแล้วก็ มีผึ้งอยู่ จำนวนหนึ่งนี่นะครับ ตัวผึ้ง อยู่ข้างในอีกนะครับ แล้วก็ มีอยู่ในรูด้วยนะครับ ยังไม่หมด หลังจากที่เราเห็นรังผึ้งแล้วนะครับ เราก็ทำการเก็บ นะครับ เก็บรังผึ้งออกให้หมดเลย นะครับ เก็บมาใส่คอนที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่ เราจะเอาผึ้งเนี่ยไปเลี้ยงนะครับ เราก็ต้อง เก็บรัง ออกให้หมดนะครับ เพราะว่าในรังผึ้งเนี่ย มีทั้งตัวอ่อนตัวแก่ที่กำลัง จะฟักออกมานะครับกำลังที่จะฟักออกมา มีจำนวนมากนะครับ เราก็ต้องเก็บรังผึ้ง มาใส่คอนไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงนะครับ นี่ นะครับ มีน้ำผึ้งนิดหน่อย นะครับนี่ใส่คอน นะครับ นี่ นะครับ รังผึ้งโอ้น้ำผึ้งหยดด้วย นะครับ เราต้องเอาออกให้หมดนะครับ เพราะว่าในรังผึ้งนั้นมีตัวอ่อนจำนวนมากนะครับ ซึ่งเราจะเอาไปเลี้ยง นะครับ เดี๋ยวเขาก็ฟักนะครับนี่เห็นไหมครับ เยอะมาก เดี๋ยวเขาก็ฟักแล้วก็เป็นตัวผึ้งมานะครับ หลังจากเอารังผึ้งออกหมดแล้วนะครับ เราก็มาทำการจัดระเบียบ เนี่ยนะครับ จัดระเบียบรังผึ้ง ให้เกาะติดกับคอนนะครับ เพื่อ ให้ผึ้งที่กำลังจะฟักตัวมาเนี่ย ได้ทำรังและขยายต่อ นะครับ ขยายรังต่อนะครับ แล้วเราก็เอาเก็บเข้าไปในรังนะครับนี่ประมาณ 5 คอน หลังจากจัดระเบียบรังเสร็จแล้ว เอารังผึ้งออกหมดแล้ว เราก็มาหาตัวนางพญานะครับนี่ เราต้องมาจับนางพญาผึ้งให้ได้ ถ้าเราจับนางพญาผึ้งไม่ได้ผึ้งก็จะ ไม่อาศัยอยู่กับเรานะครับนี่ ต้องมุดเข้าไปหานะครับ เพราะว่าอยู่ในโพรง ลึกนะครับ แล้วก็เล็กด้วยมืดด้วยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าจะได้ ตัวนางพญานะครับ หลังจาก เราเอานางพญา ได้แล้วนะครับ หลังจากจับนางพญาได้แล้ว เราก็เอามาไว้ ในรังนะครับ ไว้ในรังเลี้ยงนะครับ เมื่อเราไว้ในรังเลี้ยงเสร็จแล้ว ตัวผึ้งนะครับที่อยู่ในโพรงนะครับ ตัวผึ้งที่อาศัยอยู่ในโพรงก็จะบินออกมานะครับ บินตามนางพญามานะครับ แล้วก็เข้ารังเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ บินออกจากโพรงมาเข้ารังนะครับ เพื่อที่จะมาอยู่กับนางพญาแล้วก็ดูแลรังผึ้งนะครับ ที่เราเอาออกจากโพรงมานะครับเนี่ยตัวผึ้งอันนี้ก็จะบินออกจากโพรง นะครับ มาเข้ารัง มาทำรังใหม่ในรังนะครับ หลังจากที่เรา เก็บ รังผึ้งหมดแล้ว จับนางพญาผึ้งได้แล้วนะครับ หลังจากที่ผึ้ง บินออกจากโพรงหมดแล้วนะครับ เราก็ ปิดฝานะครับ ปิดฝาข้างบนนะครับ ปิดประตูเข้าออก และสามารถขนย้ายผึ้งเนี่ยไปเลี้ยงได้เลย จะเลี้ยงที่บ้านก็ได้ที่สวนก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมวิธีการจับผึ้งโพรงไปเลี้ยงกันนะครับ จับผึ้งโพรงของเราเนี่ย รังหน้าเราจะไปจับที่ไหนมีความยากความง่ายยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ขอบคุณครับ